เครื่องบินโจมตีเบา AT-6TH Wolverine ถือเป็นอีกหนึ่งยุทธปัจจัยที่กองทัพอากาศไทยได้ตัดสินใจจัดหามาเสริมกำลังเพื่อรองรับภารกิจที่มีความจำเพาะและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการปฏิบัติการของประเทศอย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดจากการพิจารณาอย่างรอบด้านของฝ่ายวางแผนยุทธศาสตร์ที่มองเห็นว่า การใช้เครื่องบินรบสมรรถนะสูงอย่าง F สิบหก หรือกริปเปนในภารกิจบางประเภทเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรเกินความจำเป็น และยังมีค่าใช้จ่ายทั้งในด้านการจัดหาการฝึกอบรมและการบำรุงรักษาที่สูงมากการนำเครื่องบินโจมตีเบาเข้ามาใช้จะช่วยลดต้นทุนได้อย่างมหาศาล ในขณะที่ยังคงรักษาประสิทธิภาพในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำ ความคล่องตัวและความสามารถในการบินในพื้นที่เสี่ยงภัยต่ำถึงปานกลางได้อย่างเต็มที่ AT-6TH Wolverine พัฒนามาจากเครื่องบินฝึก ที หก Texan ไอ ไอ โดยปรับปรุงโครงสร้างระบบอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้เหมาะสมกับภารกิจโจมตีเบา สนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด Close Air Support ซี เอ เอส การลาดตระเวนทางอากาศ การลาดตระเวนติดอาวุธ และปฏิบัติการปราบปรามการก่อความไม่สงบ เครื่องบินรุ่นนี้มีขีดความสามารถหลากหลาย สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท เช่นจรวดนำวิถี เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire จรวด Hydra เจ็ดสิบ ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร รวมถึงมีระบบกล้องตรวจการไฟฟ้าเชิงแสงและอินฟราเรด อี โอ ไอ อาร์ และ laser designator เพื่อการชี้เป้าหมายที่แม่นยำ ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ หนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญของ AT-6TH คือความประหยัดด้านต้นทุนการปฏิบัติการ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินไอพ่น ความซับซ้อนในการซ่อมบำรุงน้อยกว่า และไม่ต้องใช้รันเวย์ที่ยาวมาก ทำให้สามารถปฏิบัติการจากสนามบินขนาดเล็กหรือฐานบินชั่วคราวได้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบเชื่อมโยงข้อมูล Data Link ที่ช่วยให้สามารถประสานงานกับกำลังรบอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจในพื้นที่ชายแดน หรือพื้นที่ที่มีภัยคุกคามต่ำถึงปานกลาง เช่นการลาดตระเวนชายแดนภาคใต้หรือการสนับสนุนกำลังทางบกในพื้นที่ทุรกันดาร สำหรับกองทัพอากาศไทยการจัดหา AT-6TH Wolverine จำนวน แปด ลำถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและตรงตามความต้องการ โดยเครื่องบินทั้งหมดจะประจำการที่ฝูงบิน สี่ร้อยสิบเอ็ด กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการฝึกและการปฏิบัติภารกิจในภาคเหนือของประเทศ และยังสามารถส่งกำลังไปปฏิบัติในพื้นที่อื่นได้อย่างรวดเร็ว การฝึกนักบินและช่างซ่อมบำรุงก็เป็นไปอย่างมีระบบ โดยกองทัพอากาศไทยได้รับการสนับสนุนจากผู้ผลิต Textron Aviation Defense ทั้งในด้านอะไหล่เครื่องมือพิเศษและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในแง่สมรรถนะ AT-6TH มีเครื่องยนต์ Pratt and Whitney Canada พี ที หก เอ หกแปด ดี กำลัง หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร และสามารถติดอาวุธรวมทั้งสิ้นน้ำหนักกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม จุดติดอาวุธ หก จุดใต้ปีกและ หนึ่ง จุดใต้ลำตัวช่วยให้สามารถเลือกผสมผสานอาวุธได้หลากหลายตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ระบบอาวุธและระบบตรวจจับเป้าหมายได้รับการออกแบบให้ทันสมัย รองรับการใช้งานร่วมกับเครือข่ายการรบสมัยใหม่ รวมทั้งยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันตนเอง เช่นระบบเตือนการถูกล็อกเป้าและเครื่องปล่อยแผงสะท้อนเรดาร์หรือเป้าลวงความร้อน ข้อเด่นอีกประการคือความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพภูมิประเทศที่ท้าทาย AT-6TH สามารถขึ้นลงในสนามบินที่มีพื้นผิวไม่สมบูรณ์และในพื้นที่สูงได้ดี เหมาะกับสภาพภูมิประเทศแบบภูเขาและป่าไม้ของไทย โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันตก นอกจากนี้ด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่มากและเสียงเครื่องยนต์ที่ไม่ดังเท่าเครื่องบินไอพ่นทำให้การปฏิบัติการมีโอกาสถูกตรวจจับน้อยลงในบางสถานการณ์ ในเวทีระหว่างประเทศการตัดสินใจเลือกใช้ AT-6TH ของไทยได้รับเสียงชื่นชมจากหลายประเทศ เพราะถือเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและตอบโจทย์ภารกิจได้ตรงจุด โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนกับเครื่องบินรบสมรรถนะสูงในภารกิจที่ไม่ต้องการความเร็วหรืออำนาจการยิงระดับสูง ความคิดเช่นนี้สอดคล้องกับแนวโน้มของหลายประเทศที่หันมาให้ความสำคัญกับเครื่องบินโจมตีเบาเพื่อใช้ในภารกิจต่อต้านการก่อความไม่สงบ การปราบปรามลักลอบค้ายาเสพติดและการลาดตระเวนชายแดน การจัดหา AT-6TH ยังส่งผลดีต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของไทย เนื่องจากมีการทำสัญญาความร่วมมือกับบริษัทไทยเอวิเอชั่นอินดัสทรี เพื่อสนับสนุนการซ่อมบำรุงและดูแลรักษาเครื่องบินทั้งหมดในประเทศ ซึ่งนอกจากจะลดการพึ่งพาการส่งซ่อมต่างประเทศแล้ว ยังช่วยสร้างงานและพัฒนาทักษะบุคลากรไทยในสายงานอุตสาหกรรมการบินอีกด้วย การถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากทีมงาน Textron Aviation Defense จะช่วยยกระดับศักยภาพของบุคลากรในระยะยาว ในด้านภาพลักษณ์และขวัญกำลังใจ การมีเครื่องบินรุ่นใหม่เข้าประจำการช่วยสร้างความมั่นใจให้กับกำลังพลและประชาชนว่ากองทัพอากาศมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องประเทศอย่างต่อเนื่อง ภาพของ AT-6TH ในสีประจำกองทัพอากาศไทยที่บินปฏิบัติการสร้างความภาคภูมิใจและความประทับใจแก่ผู้พบเห็น และยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ยุคใหม่ที่ต้องบริหารจัดการงบประมาณอย่างรอบคอบ แต่ยังคงรักษาศักยภาพทางการทหารไว้ได้อย่างครบถ้วน โดยสรุป AT-6TH Wolverine ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินโจมตีเบาที่เหมาะสมกับการปฏิบัติภารกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น แต่ยังเป็นตัวอย่างขององค์การวางแผนยุทธศาสตร์ที่มองไกลและมีเหตุผล การเลือกใช้อาวุธที่ตรงกับความต้องการจริงไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดงบประมาณ แต่ยังเพิ่มความยืดหยุ่นและความพร้อมของกองทัพอากาศไทยในระยะยาว ทั้งในแง่การปฏิบัติการการซ่อมบำรุงและการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรในประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการบริหารจัดการที่สมดุลระหว่างประสิทธิภาพทางการทหารและความคุ้มค่าด้านเศรษฐกิจอย่างแท้จริง